สวัสดีครับ อวยพรพาเที่ยวครับผม วันนี้จะพาไปกินห่านฮ่องเต้ครับ ตอนนี้เรามาจาก ติวานนท์นะครับ จะเลี้ยวขวาเข้าถนนสนามบินน้ำนะครับ เพื่อที่จะไปถึงร้านห่านฮ่องเต้ เพิ่งมากินครั้งแรกนะครับ ไม่รู้จะอร่อยเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ นี่ครับ เราเลี้ยวขวาเดี๋ยวไปหน่อยเดียว จี พี เอส บอกประมาณ สี่ห้า นาทีก็จะถึงนะครับ อยู่ใกล้ๆกับกองสลากนะครับ พอดีเมื่อวานถูกกองถูกสลาก ถูกลอตเตอรี่อะฮะสองตัวสองใบ เนื่องจากคอนโดผมอยู่ใกล้ๆนะฮะ ใกล้ๆกับกองสลากก็มารับเอง
ห้ากิโลเมตร
ก็จะมารับรับเงินเองนะครับ จะมารับเงินเอง
หนึ่งจุดสองกิโล
นี่ครับเขาว่าร้านนี้ต้องไปก่อนใกล้เที่ยง เพราะถ้าไปก่อนเที่ยงเพราะถ้าเที่ยงแล้วจะไม่ จะไม่ work คนจะเยอะครับเราก็ไปก่อนเที่ยง แล้วก็มีภารกิจหลังจากนั้น หลังจากกินห่านเสร็จแล้วก็วนมาข้าวหมกไก่สยาม เพื่อที่มาสั่งนะมาซื้อข้าวหมกไก่สยามให้กับหลาน หลานชอบกินข้าวหมกไก่สยามนะฮะ แล้วก็หลังนั้นค่อยไปรับเงินนะครับ เพราะเงินเนี่ยเรานัดกันประมาณช่วงบ่ายนะครับ รับเงินที่ ที่กองสลากประมาณช่วงบ่าย ช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายสองโมงอะฮะ
ซ้าย
นี่นะครับ ขาหมูห่านฮ่องเต้อ๋อมีที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถด้านหลัง นี่เดี๋ยวจะมากินห่านฮ่องเต้โอ้ก่อนเที่ยงตั้งนานรถเยอะแล้วนะครับ อ๋อมีถึงตรงนู้นที่จอดรถตรงไหนวะที่นี่เขาบอก อ๋อ จอดฟรีใช่ไหมลูกค้า มากินห่านฮ่องเต้ห่านฮ่องเต้เฮ้ย เอาเอาโค้กด้วยดีกว่า เอส เอส อะ เอส สั่งเอสขวดด้วยกินสองอย่างเลยทั้งเอสทั้งน้ำชา นี่นะครับ บรรยากาศภายในร้า
ค่ะเอาห่านหนึ่งจานค่ะ
เที่ยงคนเยอะ ซี่โครงหม
ซี่โครงหมู
ู
ตุ๋นยาจีนค่ะ
ใส่อังจี้ด้วย อังจี้เนี่ยมันใส่มาจากหวานๆนะครับ เออเนื้อหนาๆดูจากคลิปเมื่อคืนนี้เขาบอกว่า น้ำเนี่ยเขาต้มกันเป็นสิบสิบปีนะครับไม่ทิ้งเลยนะครับน้ำซีอิ๊วพะโล้เนี่ย ถ้าเกิดทิ้งมาต้องต้มกันใหม่เลย นะครับเออเนอใครชอบเผือกนะครับใครชอบเผือกมากินข้าวร้านนี้มีเผือกด้วย ใครชอบเผือก เผือกที่เป็นกินได้นะไม่ใช่เผือกเรื่องชาวบ้านนะครับเผือกเรื่องชาวบ้านต้องไปไกลๆกลางนะ ตัก ตักเลยตักเลย ซุปซุป ไม่เหมือนไอ้บี้ไอ้บี้สั่งซุปใสซุปนี่ไม่ใสนะ กระดูกเพียบ กระดูกซี่โครงเพียบ เดี๋ยวต้องลองกินนะครับ เป็นยังไง ของผมรีวิวฟรีนะฮะร้านไหนจะเรียกเรียกไปได้ ไม่คิดตังค์ แต่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้กินฟรีนะวันนี้เสียตังค์มากิน รสชาติใช้ได้ แปลกดีข้าวเป็นเผือกนี่นะ เพราะตอนนั้นไปกินที่ไหนข้าวที่ใส่อะไรวะข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำ ควรกินแต่ของแปลกๆนั่นเลยอ้วน นี่ กินพร้อมกับเป็ด ข้าวเหนียวดำมันไอ้ที่ร้านนั่นก็อร่อยไอ้ไอ้คลองสิบเอ็ด ส้มตำคลองสิบเอ็ดเนี่ย ใช้ได้อยู่ เออครับเออชิ้นเบิ่มเบิ่มชิ้นเบิ่มเบิ่ม อ๋อก็มีถ้วยน้ำจิ้มให้เนี่ย ร้านนี้รับคนละครึ่งเลยนะครับ แต่ว่าคนละครึ่งเราไม่เหลือแล้ว ใจเกลี้ยง กว่าจะมารอบสองก็เดือนตุลา แต่นะเดือนนี้ไม่มีเหลือที่จะใช้นะเดี๋ยวจ่ายเงินสด อ่านจานเท่าไหร่นะสามร้อยกว่าบาทนะ
สามร้อยเจ็ดสิบหรือไง
ประมาณนั้นนะ น้ำแกงนะครับน้ำแกง หมดแล้วอีอีดูครับกินยั่วกินยั่ว นะครับยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ยังไม่จบกินนะครับผม ยังไม่จบการกิน สั่งลอดช่อง
วัดเจ
วัดเจ มากินนะครับลอดช่องวัดเจ
วัดเจนะครับตังกันตรงนี้นะ กินกันหน่อย ยังไม่จบกินนะครับ ลอดช่องวัดเจ ต้องคนก่อน
ครับน่ากินมากครับ
มจวัดเจนี่หอม หอมเทียมอบอบตลอดนะนะ
ใบเตย
หอมใบเตยเทียมอบของแท้กินเท่าไหร่ก็หอมกิน กะทิแท้ มันไม่เหมือนใช้นมแล้วนมมันความเข้มข้นมันไม่เท่าไง กะทิแท้แบบไทยๆมันจะหอม หอมกลิ่นควันเทียน ครับหลังจากกินห่านฮ่องเต้เสร็จ เดี๋ยวเราจะไปข้าวหมกไก่สยามหน่อย จะซื้อข้าวหมก ฝากหลานนะครับ มาฝากตัวเองด้วยหลานสองห่อตัวเองห่อนึง ข้าวหมกไก่สยามนี่ก็จะเป็นร้านที่ เขา เจ้าของร้านนะเคยอุดหนุนละลายทรงครุฑของ ร้านผมนะครับผม เมื่อก่อนลงกับหมื่นสองเองราคาจอ เดี๋ยวนี้องค์ละ สี่ห้าหมื่นแล้ว คนจีนเข้าออกเพียบ นะครับคนจีนเข้าออกเพียบ
ถ้านั้น
พระนารายณ์ทรงพุทธบูชาของพระอาจารย์ออสวัดสายใหม่รุ่นแรก นะครับชื่อพระอาจารย์พระนารายณ์ทรงครุฑมหาเศรษฐีนะครับผม นี่ครับร้านอยู่ฝั่งตรงข้าม เราต้องยูเทิร์นไปแล้วก็ไปซื้อ ข้าวหมกไก่สยาม คนแน่นตลอดนะครับนี่ดีผ่านเข้าไปเกือบบ่ายโมงนะ ถ้าเที่ยงเที่ยงเนี่ยข้าวหมกไก่สยามเนี่ยคนจะเพียบเลยนะ